แล้วก็เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมานะครับทางสทนช.หรือว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับโดยท่านชยันเมืองสงนะครับท่านก็ได้มาเป็นประธานเปิดศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้นะครับแล้วก็ท่านก็ได้เป็นประธานการประชุมกับคณะทำงานอำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้นะครับซึ่งเป็นครั้งที่1นะครับก็มีการพูดคุยกับทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปแบบสั้นๆนะครับท่านบอกอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงของ2สัปดาห์นี้นะครับก็จะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกในพื้นที่ภาคใต้เป็นพิเศษนะครับซึ่งจากการคาดการณ์ในช่วงวันที่ 24 ไปจนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 นะครับในภาคใต้ตอนล่างเนี่ยก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับได้แก่ในพื้นที่จังหวัดสงขลานราธิวาสปัตตานียะลานะครับรวมไปถึงจังหวัดพัทลุงและก็จังหวัดนครศรีธรรมราชจากนั้นนะครับผู้ชมครับท่านบอกนะครับว่าวันที่ 28 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2566 นะครับผู้ชมก็จะมีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนได้แก่จังหวัดชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีแล้วก็จะมีน้ำทะเลหนุนด้วยนะครับผู้ชมครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับท่านก็บอกนะครับว่าทางรัฐบาลก็มีความห่วงใยกับสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้จึงได้กำชับให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตาม
ค่ะ
12 มาตรการในช่วงของฤดูฝนปี 2566 อย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนที่ประสบกับอุทกภัยในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ